แม่ หนูท้อง ไม่เอาอ่ะ หนูไม่มีทางที่จะเอาเด็กออกอ่ะ หนูมั่นใจว่าโบ๊ทดูแลหนูกับลูกได้
อืม ฮัลโหลครับ ครับคุณโชค ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปอัดตัว demo ให้นะครับ รับรองเลยครับเพลงนี้ดังแน่นอนครับ ได้ครับ ครับครับครับ คุณ พรุ่งนี้อ่ะผมจะได้อัดตัว demo แล้วนะ ผมเชื่อว่าเพลงที่ผมแต่งเนี่ยมันจะดังพลุแตกเลย ถ้าพรุ่งนี้ผมไปอัดตัว demo เสร็จเนี่ย ผมจะได้เงินมัดจำมาก่อน คุณอยากได้แอร์ใหม่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะซื้อให้นะ นี่ เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง ผมว่าคุณต้องชอบเพลงนี้มากแน่เลย <coughs> เธอจำได้ไหมเมื่อตอนมสามที่นั่งข้างฉัน เราคือเพื่อนกันที่ฉันแอบรักจำได้ไหมเอ่ย ผ่านมาหลายปียังรักคนนี้ไม่มีเปลี่ยนเลย อยากรู้จังเลย
โบ๊ท เลิกฝันลมๆแล้งๆสักทีเถอะ ฉันว่าคุณไปหางานที่มันมั่นคง ที่มันดีกว่านี้ทำดีกว่าไหม
คุณไม่ชอบเหรอ นี่ผมเอาเรื่องราวของเรามาแต่งเลยนะ
โอ้ น่ากินจัง
โบ๊ท แกค้างจ่ายค่าห้องมาหลายเดือนแล้วนะ
เอ่อ เดี๋ยว ผมจะรีบหาเงินมาจ่ายให้เลยนะครับคุณท็อป
ค่าเช่าห้องทั้งหมดสี่เดือน รวมค่าน้ำค่าไฟ ทั้งหมดก็สองหมื่นห้าพัน เป็นลูกผู้ชายพูดเราต้องทำให้ได้ด้วยล่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณท็อป
นี่ยังไม่ได้จ่ายค่าห้องเขาอีกเหรอ ติดเขาไว้กี่เดือนแล้วอะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวคุณเอาเงินเก็บฉันไปจ่ายก่อน จ่ายมันหมดทุกเดือนเลยนะ ฉันไม่อยากให้คุณต้องมาเป็นหนี้ติดเขาแบบนี้ โบ๊ท เงินเก็บของฉันที่อยู่ในซองสีน้ำตาลนี้หายไปไหน
พอดีว่าแม่เพื่อนผมป่วยอ่ะ ผมก็เลยให้เพื่อนเขายืมไปก่อน
นี่คุณยุ่งกับเงินเก็บของฉันเหรอ
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทผมตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้เขาลำบากอ่ะ ผมไม่ช่วยไม่ได้
เขาลำบาก แล้วเราไม่ลำบากหรือไงตอนเนี้ย เงินค่าเช่าห้องยังไม่ได้จ่ายเลย กับไองานของคุณที่ไปเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยคืนนึงมาได้กี่บาทกันเชียวเดือนเดือนนึงคุณได้ไม่ถึงหมื่นห้าด้วยซ้ำอ่ะแล้วที่ผ่านมาสองเดือนแล้ว ที่ร้านจ่ายเงินหรือยังก็ยังไม่เห็นจ่ายเลยค้างเงินเดือนของคุณมาตั้งสองเดือนแล้วอะ แล้วต่อจากนี้จะทำยังไง จะยังไงอะบอส
ก็เพื่อนผมมีปัญหา ผมไม่ช่วยไม่ได้
งั้นคุณก็ไปอยู่กับเพื่อนคุณเลย
เฮ้ยนี่คุณเข้าใจอะไรง่ายเลยนะปะ ผู้จัดการครับ เงินเดือนผมเมื่อไหร่จะได้ล่ะครับ ผู้จัดการก็รู้นี่ครับว่าฐานะทางบ้านผมไม่ค่อยดี ผู้จัดการช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอก แกก็รู้นี่ว่าช่วงเนี้ย ร้านเป็นยังไงอ่ะ มีลูกค้าบ้างไหมอ่ะ เรื่องเนี้ยช่วยไม่ได้หรอก
แต่ผู้จัดการ
คนไหนผู้จัดการร้าน ใครเป็นผู้จัดการร้านไปตามมันมาดิ อยากเป็นเรื่องไงร้านเนี้ย ผู้จัดการร้านอยู่ไหนผู้จัดการร้านคือใครใคร
คุณครับ ผมนั่นแหละครับ คุณหยุดโวยวายได้ไหมครับ ลูกค้ายังอยู่ในร้านอยู่เลยอ่ะ
คุณเป็นผู้จัดการร้านเหรอ แล้วทำไมคุณถึงไม่จ่ายเงินเดือนให้แฟนฉันนี่ก็ค้างมาตั้งหลายเดือนแล้ว
พอแล้วชบา คุณไม่อายเขาบ้างเหรอ
อายอะไรอ่ะ ที่ฉันทำอยู่นี่ก็เพื่อคุณไม่ใช่เหรอ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เงินเดือนกลับไปด้วยอ่ะ งั้นเราก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันละ
เดี๋ยว แค่ไม่ได้เงินเดือนอะถึงก็ต้องเลิกกันเลยเหรอ ขอโทษด้วยนะครับผู้จัดการ ชบา นี่หมายความว่าไงอะ
ฉันแค่ต้องการเงิน คุณดูดิ ตอนนี้ในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้างที่มันไม่ต้องใช้เงิน ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้อง มันมีอะไรบ้างที่มันไม่ต้องใช้เงินน่ะก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นน่ะ
เงิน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 คุณนี่มันหน้าเงินจริงๆเลยอ่ะ
คุณว่าอะไรนะ
ผมบอกว่า คุณมันหน้าเงิน
ฉันหน้าเงินงั้นเหรอ คุณดูเสื้อผ้าที่ฉันใส่นี่ ฉันต้องซื้อเสื้อผ้าตอนที่มันลดราคา คุณดูเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราดิ ต้องไปซื้อจากร้านมือสอง คุณดู แม้กระทั่งเครื่องสำอางของฉันอะ ฉันยังไม่เคยใช้ของแบรนด์เลยด้วยซ้ำ แล้วคุณมาหาว่าฉันหน้าเงินได้ยังไง คุณรู้ไหมแม้กระทั่งกินข้าวฉันไม่กล้าสั่งพิเศษเลย
เมื่อก่อนเป็นยังไงอ่ะ คุณก็รู้ดีนี่ แล้วตอนเนี้ยคุณไม่คิดว่าเรามีความสุขชีวิตเราดีขึ้นบ้างเหรอ
ไม่ ฉั ฉันไม่เคยคิดว่าเรามีความสุขเลย ฉันทนอดทนอยู่กับคุณอย่างลำบากได้ แล้วลูกในท้องล่ะ
ลูกเหรอ
ใช่ ฉันท้อง แต่ฉันตัดสินใจได้แล้ว ว่าฉันจะเอาเด็กออก
คุณเอาเด็กออกไม่ได้นะ ชบา ลูกของเราอ่ะ ผมดูแลได้ งั้น พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเลย
คุณจะเอาอะไรมาดูแลลูกของเรา ขนาดห้องเช่าเนี้ย คุณยังไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าเลย จะให้ฉันเอาอนาคตของฉันกับลูกอะ มาฝากไว้กับฝันลมๆแล้งๆของคุณเหรอ กับไอ้กีตาร์สุดที่รักของคุณเนี่ยนะ เราเลิกกันเถอะ ส่วนเรื่องลูกอะ ฉันตัดสินใจแล้ว
ตามหาเธอมาแสนนานฟ้าเป็นพยานรักเธอผู้เดียวอยู่ทุกเวลา แต่ไม่เข้าใจว่าโชคชะตาเหมือนกวนบาทาขอวอนจันทราอย่าให้เธอพรากฉันไปอีกเลย เธอจำได้ไหมเมื่อตอนมสามที่นั่งข้างฉันเราคือเพื่อนกันที่ฉันแอบรักจำได้ไหมเอ่ยผ่านมาหลายปียังรักคนนี้ไม่มีเปลี่ยนเลยอยากรู้จังเลยเธอเองก็รอฉันอยู่ใช่ไหม ต่อไปจากนี้เลิกงามยามดีที่ตั้งใจ ไว้ คือมอบหัวใจให้เธอเก็บไว้จะได้ไหมเอ่ยตัดชุดวิวาห์พร้อมมีลูกหลานให้เต็มบ้านเลยเปลี่ยนเพื่อนที่เคยแอบรักมาเป็นคนรักได้ไหม
แม่คะเพลงนี้เพราะจังเลยค่ะ
เธอจำได้ไหมเมื่อตอนมสามที่นั่งข้างฉัน เราคือเพื่อนกันที่ฉันแอบรักจำได้ไหมเอ่ย
ในที่สุดคุณก็ทำสำเร็จ ถิง
ฮะ
งั้นเรากลับบ้านกันนะ
ค่ะ
คุณ
โบ๊ท
คุณเห็นไหม ว่าผมทำสำเร็จแล้วนะ ที่ตอนนั้นผมยอมปล่อยคุณไปอ่ะ เพราะว่าผมรู้ดี ว่าตอนนั้นน่ะผมไม่สามารถดูแลคุณได้ แต่ตอนนี้อ่ะ ผมมีทุกอย่างแล้ว ผมดูแลทั้งคุณ แล้วก็ ลูกได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณกลับไปอยู่กับผมเถอะ
ถิงถิง
ถิงถิง นี่พ่อเองนะลูก
พ่อคะ
ต่อไปจากนี้เลิกงามยามดีที่ตั้งใจไว้ คือมอบหัวใจให้เธอเก็บไว้จะได้ไหมเอ่ยตัดชุดวิวาห์พร้อมมีลูกหลานให้เต็มบ้านเลยเปลี่ยนเพื่อนที่เคยแอบรักมาเป็นคนรักได้ไหม